สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ คือเก่าสี่นิ้วคือเก่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับในส่วนของน้องนัทสำหรับคลิปนี้ อ่าคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตกันละ ในส่วนของ ซิงเกิล เพลงล่าสุดของ น้องนัทสุรศักดิ์ นะครับ เป็นอ้ายไส้นะเป็นอ้ายเป็นไส้ ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ละ ก่อนที่จะ เข้าไปรับชมรับฟัง อัปเดตสถานการณ์และก็เรื่องราวต่างๆ ของเพลงเพลงนี้เป็นจังไดอ่าสโคป เนาะ ก็อยากจะ มา ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ในส่วนของ น้องอุ๋งอิ๋ง ในส่วนของบอสโจ นะครับ มื้อนี้บ่มีหยังครับ มีแต่ข่าวเกี่ยวกับ การที่ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปอัดรายการ ในส่วนของรายการดังนะครับ หมอลำไอดอล ก็จะมีหมอลำสี่คณะด้วยกันตามที่พี่น้องได้รับชมรับฟัง เท่าตอนนี้นะครับ ผมบันทึก วิดีโอนี้ ดูเวลาก่อน ดูเวลาก่อนนะ ผมจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นเนี่ย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที นะครับที่ผมบอกอยู่นี่นะ บอสโจยังไม่มีความเคลื่อนไหว ถ้านับย้อนไป สองชั่วโมง นะครับสองชั่วโมง ก็คือ เล่าเคลื่อนไหวล่าสุดครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีทาง Facebook บอสโจแล้วบอกว่ายังถ่ายรายการอยู่ครับ ใครมีอะไรฝากข้อความ และผู้จัดการ ฝากข้อความและผู้จัดการเนี่ยแหละก็จะความหมายว่าฝากข้อความไว้กับผู้จัดการเนี่ยครับ พี่น้องคิดเบิ่งครับตั้งแต่เช้าเท่าเยานี่ครับหกโมงกว่าครับตีเป็นเลขกลมๆครับ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งยังไม่เสร็จจากงานถ่ายละครครับ เออ กันนี่ล่ะ คืออยากสิเป็น กำลัง แรงใจ อืมบ่มีหยัง มื้อนี้นะครับกำลังแรงใจเพิ่นหลายๆล่ะเมื่อวานก็อัดเทปไปเล่นอ่าเล่นปุ๊บ ตื่นเช้ามาแต่เช้ามาอัดรายการอีก อ่าก็ดีแน่มื้อนี้ยามกลางคืนเนาะบ่มีงานแสดง อืมเพิ่นเลิกยามใดกะบ่ฮู้แต่ว่าเลิกแล้วกะน่าจะได้ผ่อนคลายอยู่ มันก็ให้ผมว่า หนักเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไหมเพราะผมก็ไม่เคยออกรายการผมก็ไม่เคยอย่างนี้แต่ผมคิดว่าหนักไม่ได้หนักน้อยไปกว่า งานแสดงบนเวทีนะผมว่านะน่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำก็จะมีเทคแล้วเทคอีกโอ้โห เนาะ ผมว่าไม่ธรรมดาเลยผมว่าหนักเหมือนกันนะแล้ว มันจะสิบสองชั่วโมงเลยนะเนี่ย เนาะเออก็อยากจะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจมาตุ่มมาโฮมกันครับส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ไปให้กัน อืมเพื่อบอร์ดเพิ่นมาอ่านเห็น ว่าพี่น้องเออเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเพิ่น อันจับฉลากกระทาเบิ้งเราจะไปจับบอมือนี่หรือมืออื่น <laughs> นะครับจับปิงปองอ่ะอ่าก็โอเคนะครับเปิดหัวกับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเพิ่น ที่นี่มาเว้านะครับเจาะ นะเจาะประเด็น ในส่วนของซิงเกิลของน้องนัทสุรศักดิ์ครับ น้องนัทสุรศักดิ์ อ่าเพิ่นก็ได้ปล่อยเพลง นะครับทางช่อง YouTube คือช่อง Wonderland ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษช่องนี้กับช่องเป็นเพลงโดยเฉพาะเลยครับเป็นช่องเพลงโดยเฉพาะนะครับอืม ก็คืออ่ะผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมจะอ่านให้ฟังเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนผมจะเสียงมันเข่านะครับ อืมเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษเนี่ยเป็นซิงเกิลใหม่อืมล่าสุดของ น้องนัทสุรศักดิ์ครับเรื่องเล่าของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งอ่าก็คือน้องนัทนะครับได้แสดงเป็นพระเอกครับที่มีความรัก ความบริสุทธิ์จริงใจ แต่กลับต้องผิดหวังและความผิดหวังนั้นได้นำมาซึ่ง ความธรรมดาสุดแสนพิเศษ นั่นก็คืออย่างครับ ความธรรมดาที่ พระเอกใน เอ็ม วี เนี่ย มาพอความธรรมดาคือน้องอุ๋งอิ๋ง แสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี อืมด้วยความเป็น character ของน้องอุ๋งอิ๋งความเป็น character ของอีหล่าเฮา แทบสิบ่ต้องไปตีบทหยังมากมายเลย อืมเฮ็ดนาซื่อๆนี่ล่ะ เฮ็ดนาบ้านๆนี่ล่ะเข้ากับบทนี่แฮงครับ พี่น้องไปเบิ่งแล้วบ่ผมเบิ่งหลายรอบคือกันเด้ผมเบิ่งฟังแล้วฟังอีกก็ฟังไปนี่ล่ะ ฟังปุ๊บพี่น้องก็ไปโหวตทางเว็บไซต์ไหม ฟังเพลงจบ สักสองรอบก็ได้แล้วก็ไปโหวตทางเว็บไซต์เพราะว่ามันก็จะประมาณสิบนาทีโหวตได้ทีนึง คมชัดลึกอวอร์ดอ่ะอ่าไปโหวต นี่ผมบอกวิธีสำหรับผู้ใดว่างนะครับผู้ใดมีเวลาถ้าผู้ใดบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังครับเอาตามที่เฮาสะดวก อ่า แล้วก็มาอัปเดตล่าสุดครับ หนึ่งแสนวิวแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ หกชั่วโมงครับ ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ หนึ่งแสนวิวครับ ที่ผมเอาอยู่นี่ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยกว่าวิวนะ คือไหลกันไปเรื่อยครับ ตอนนี้คือยอดวิวเนี่ย หน้าบ้านเนี่ย มันจะอัปเดตช้าหน่อย เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมพูดไปเมื่อกี้ไม่ถึงสิบวินะครับ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยใช่ไหม ตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน แล้วครับ เนี่ยผมรีไปปุ๊บ เนี่ยผม refresh ดูนะ ผม refresh ดูปุ๊บ หนึ่งแสนหนึ่งพัน แล้วใช่ไหม เนี่ยจะ หนึ่งแสนสองพัน แล้ว อ่า คือหน้าบ้านนี่มันจะค่อยๆตาม บางทีมันทบครึ่งเลยนะครับ ทุกคนต้องเอาไป ไปบวกอีก คือเป็นหนึ่งเท่าเลยนะ ของที่เราเห็นหน้าบ้านนะ บางคลิปอ่ะ อ่า บางวิดีโออ่ะ ฉะนั้นครับ ก็คือเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือองค์ประกอบนะครับ สำหรับผมไม่มีดราม่าครับ เพราะเขาอยู่นะวงเดียวกัน ถึงแม้ว่าเพลงนี้นะครับ จะอีกสังกัดค่ายหนึ่งก็ตามแต่ แต่ว่าน้องนัทอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มีน้องอุ๋งอิ๋งเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี คือเป็นความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งไงครับ เฮาก็ต้องตามเชียร์ ตามเป็นกำลังใจ ตามสู้ ตามไอ้ตามยู่ ตามดัน เชียร์ชมแชร์เป็นเรื่องธรรมดา บอโจแล้วก็แชร์นะครับ ในค่ายเขาแชร์เบิดนะครับ ผู้ใดสิดราม่าก็แล้วแต่นะครับ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่มีใครโตคนเดียวได้ครับ ธุรกิจไม่มีใครทำคนเดียวโดยที่ไม่มีคู่ค้า แล้วประสบผลสำเร็จ ถ้าไม่มีคู่ค้า ไม่มีผู้สนับสนุน ทุกธุรกิจเดินต่อไม่ได้ครับ เดินต่อไม่ได้ คือกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สิย่างไปหาเจ้าภาพสู้งาน มันก็ไม่ได้ ต้องมีโบรกเกอร์ ต้องมีผู้หางานนะครับ สำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องปกติมากครับ บนโลกใบนี้ครับ เราไม่ได้อยู่คนเดียว น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า โอเคครับ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทางบอโจ ทางน้องอุ๋งอิ๋งที่ไปถ่ายรายการอยู่ และก็เป็นกำลังใจให้น้องนัทสุรศักดิ์ครับ กับผลงานเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษ พี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังกัน เนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยครับ มีข่าวหยังอัปเดตใหม่ๆ อ่า มาบอกมาจากัน ผมอาจจะซ่าแน่ เพราะว่าผมกะเฮ็ดงานเหมือนกัน คือผมกะอัดคลิปคนเดียว ตัดคนเดียว บางคลิปก็จะบ่สวยงามปานใด ไม่มีวิวทิวทัศน์อะไรใดๆ นั่งอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมแหละ แต่ว่าก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ไปเรื่อยเนาะ ขอบพระคุณครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ นำด้วยนะครับ ช่องทีมงานขอบตาดำ สวัสดีครับ